ดีจ้าเพื่อน พามาเก็บมะเขือเทศ ลูกสีเหลืองๆเพื่อน เพราะว่า ถ้าปล่อยให้เขาไว้นานเดี๋ยวมันร้อนมากแล้วเขาก็จะหล่น ดูสิ อันนี้มันหล่น อันนี้สีเขียว หล่นเอง เสียดายนะเพื่อนเนาะ แล้วถ้าไว้ให้เขาแดงก็ ต้นแม่เขาก็จะ รับไม่ไหวก็จะตาย แล้วก็จะตายยกต้นนะเนาะ เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมาก ก็ ช่วงนี้ก็จะทยอยเก็บ ต้น ลูกมะเขือเทศเพื่อน อันนี้พันธุ์ สีเหลือง เป็นพันธุ์พุ่ม น้องจอยเขาให้มาเพื่อน 3ต้น รสชาติก็ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวนิดหน่อย รสชาตินี่ แต่ เวลาเราไปใส่ ผักสลัดเนาะ เขาก็จะ ให้สีสันสวยงามเนาะ ก็เลยปลูกไว้ เหลือง มีอยู่ด้วยกันประมาณ3ต้น เพราะว่าน้องจอยให้มา3ต้นต้นนี้ ใกล้จะหมดแล้วล่ะ ไว้นานเขาก็จะแตกด้วยดูเห็นไหม เก็บดีกว่า เราไป เดี๋ยวไว้ให้เขาแดงเองเนาะที่นั้นอะเพื่อน ให้เขาแดงเอง ส่วนต้นนี้จะเป็น เมล็ดที่ ซื้อมะเขือเทศมาจากร้าน มอริสันเป็นร้านขายพวก เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะร้านค้าทั่วไปนั่นแหละ ก็เลยเอามาปลูก 10ต้นเพื่อน ต้นนี้ต้นพลัมนี่ มะเขือเทศต้นพลัมดูสิ น้อยจะบางต้นน้อยก็จะตัดยอดเพราะว่า หน้าหนาวเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาจะตายยกต้นเนาะก็เลยตัดยอดให้เขา พลังงานไปอยู่ที่ลูกกันเนาะ ให้พลังงานไปอยู่ที่มะเขือเทศลูกมะเขือเทศ เก็บตอนนี้เก็บว่าจะไม่เก็บแล้วนะเพื่อนเพราะว่า กินไม่ทัน แต่ ถ้าทางบางลูกเขานี่เนาะ กลัวเขาตายยกต้น อันนี้เป็น ไทเกอร์เลล่า ปลูก10ต้นเหมือนกันเพื่อน เอาไว้นี่ ก็จะมีต้น น่าจะเป็นต้น พันธุ์มันนี่เมเกอร์ อันนี้พันธุ์มันนี่เมเกอร์ต้นนี้จะไม่มีลาย ไทเกอร์เลล่านี่จะมีลายเพื่อนลายเป็นลาย เหมือนลาย ขีดขีด ส่วน พันธุ์มันนี่เมเกอร์จะเป็นลูกเรียบๆไม่มีลาย ปลูกอย่างละ10ต้นเพื่อน อันนี้มันนี่เมเกอร์สีนวล อันนี้ไทเกอร์เป็น ลาย เพิ่งรดน้ำเมื่อเช้าเพื่อน หาดู กระถาง ประมาณน่าจะประมาณ เกือบ12 นิ้วเพื่อน กว้างคูณยาวเลย ใส่ปุ๋ยขี้วัวไปด้วย แล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักเอง หมักใบไม้หมักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ ดินถุงด้วย อย่างละ ครึ่งครึ่งครึ่งสามครึ่งอะนะ เครื่องบินบินอะไรตรงนี้เนาะเครื่องบินโทษทีเพื่อน ได้ยินเสียงเครื่องบิน ทั้งหมดก็ประมาณ30ต้น มะเขือเทศ เยอะมากเลยเพื่อน จริงๆแล้วน่าจะปลูกแค่5ต้นนี้ก็พอกินทั้งครอบครัวแล้วล่ะ ดูสิพวงนี้ โทษทีเพื่อน นี่ประมาณ3วันนี่เอาไป ไว้ในห้องครัวนะอุ่นๆก็ แดงให้ อันนี้สุกแล้วสุก สีเหลือง น้อยปลูกกระถางหนึ่ง ปลูก2ต้นนะคะ แต่กระถางนี้ปลูก3เพราะว่า เอาพันธุ์นี้ใส่พันธุ์นี้ แล้วก็ จะลดปุ๋ย2ครั้งช่วงที่ประมาณ กลางๆเดือน ที่เราปลูกได้ประมาณ3 เดือนกว่าเราก็ลดน้ำ อันนี้ จริงๆแล้วต้องเด็ดทั้งก้านเนาะแต่มันอัดกันแน่นเลยเพื่อน หล่นเลยหล่นเฉยเลยนะไหม หล่นเฉยเลย อันนี้มันนี่เมกอะ ถ้าเราไว้นานพวกนกพวกอะไรก็จะกินด้วยเงี้ยเนาะ หนูพวกอะไรมามันหอมหวานไงเพื่อน อันนี้ก็ใกล้แล้วดูสิ ดูสิ ระวังเหยียบนะ บอกตัวเอง <laughs> บอกตัวเอง มันก็มีเสียไปประมาณลูกหนึ่งเพราะว่าโดนอะไรกินก็ไม่รู้ น่าจะเป็นหอยทาก ได้เกือบโลหนึ่งแล้วเพื่อน นี่ลูกนี้แดงเลยไม่ได้เก็บมาแล้ว3 วันเพราะว่า กินไม่ทัน ก็เลยไม่ได้เก็บ อู้แล้วไง ไปทางโน้นอีก แพงมากนะเพื่อนที่นี่ มะเขือเทศอ่ะ โทษที่เพื่อนกำลังก้มหา อยู่ตรงมุมนู้นด้วยดูสิ ลึกมากเลยข้างหลัง โอ้ยเหนื่อย ยื่นแขน มี2 ลูกตัวนี้ โอ้ยนี่ไง อยู่ลึก สีเหลือง รดน้ำ เช็ดกัน เดี๋ยวไปล้างน้ำ ต้นนี้น่าจะเป็น รอยไหม้อะไรก็ไม่รู้ ร้อนมากนี่รดน้ำ ต้องรดน้ำเพื่อน รดน้ำทุกวัน ดูแลใส่ใจดีมากเลยเพื่อน เดี๋ยวดูสิอันนี้ วันนั้นฝนตก รดน้ำ ถั่วเยอะไปหน่อยเลยรากเน่าเลย อยู่ตรงนี้เพื่อนเห็นไหม กระถางนี่รดน้ำแล้วไม่ได้ เพิ่งเทน้ำทิ้งเมื่อวาน ปลูกถั่วเน่าแต่ไม่เป็นไรหรอก ทดลองดูเนาะจะได้ เรียนรู้ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องการน้ำหรือว่า เดี๋ยวเช็คด้วยมือดีกว่าต้องการน้ำเหรอโอ้แห้งเดี๋ยวเอาน้ำมาลดอันนี้ อันนี้เป็นโรคอะไรไม่รู้นะเพื่อนน่าจะเป็นโรค เชื้อรา น่าจะเป็นโรคเชื้อราของพันธุ์มันนี่เมก เป็นลูกนี้ก่อนแล้วก็ลามน่าจะเชื้อรา แต่รอให้เขา เสียดายนะพวงใหญ่มากเลย รอให้เขาไอ้นี่ รอให้เขาแดงถึงจะเก็บเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บตอนนี้หรือว่า เสียดาย แล้วก็ กิน ถ้าเก็บตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินหรือเอาไป ชุบแป้งทอดเหรอ เพื่อน ลึกมากเลยเพื่อน ลึกมากเลย เดี๋ยว จะเก็บได้ยังไงเนี่ยลึกมากเลย เมื่อวานมาเอาไปให้เพื่อนด้วย น้องจอยเขาก็เก็บให้น้อยด้วยนะเขาก็ปลูกเยอะแยะเลยน้องจอยเนี่ย ของพี่ก็ปลูกได้เยอะแยะ ของพี่ <laughs> ของน้อย พี่นั่นแหละพี่ป้าน้าอานั่นแหละ โอ้หล่นเห็นไหม หล่นลูกตรงนั้น เดี๋ยวเขาเก็บโอ้ติดผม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  ติดผม หล่นไปลูกมันเยอะมากเลยเพื่อน เก็บนี่สนุก ไม่ค่อยชอบน้อยไม่ค่อยชอบมะเขือเทศนะ แต่ลูกชายคนโตแล้วก็ สามีชอบมากเลย ก็เลยปลูก ง่ายเพื่อน ยิ่งปีนี้อากาศร้อนมากเลย เก็บไปก่อนละ ถ้าไว้ให้แดงบอกแล้วนะเพื่อนไว้ให้แดงมันจะ โดนอะไรกินก่อนแล้วก็ หล่นบางทีมันแรงมันหมดมันก็สีเขียวมันก็หล่นเสียดาย ก็เลยเก็บก่อนนะ อันนี้น่าจะไว้ก่อนให้เขา ออกสี แจ่มมากขึ้น อันนี้พันน้องโจให้มาเชอรี่ เก็บไปบ้างแล้วเพื่อนเพราะว่า พอมันสีออก เหลืองๆก็เก็บสีส้มๆเนาะนี่ไงไหม เขาจะหล่นง่ายถ้าเราเก็บเร็วเก็บไอ้นี่ ก็เลย ดูสิมีแมลงสีดำมาด้วย เริ่มเข้ามาแล้ว มันจะอยู่ลึกตรงนั้นด้วยน้อยเห็นเดี๋ยว พัน มะเขือเทศจะอยู่หลัง ตรงนี้ด้วยเพื่อนตรงนู้น มันแอบอยู่ แอบอยู่ นี่นะ มีบางอันยัง ได้ละ น่าจะได้กิโลกว่าๆเพื่อนหนักมากดูสินะ ปลูกดอกไม้ ดอกดาวกระจาย เด็ด เด็ดยังไม่เอาอันนี้นะเพื่อน ต้องตัด เดี๋ยววันหลังเอากรรไกรมา แค่นี้ละเพื่อน ไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะ